ครับผม เอ้า ผมโอนิมารุคาซุมิครับ ผมมาแล้วฮะ ผมมาแล้วฮะ นั่นผมปรับ deck Shiranui มาเยอะมากพอสมควรนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะ โอเคที่สุดสำหรับตัวผมแล้วมั้งนะครับ เขาได้เริ่มก่อนแล้วผมได้เริ่มหลังนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ deck Strike ที่ได้เริ่มหลัง ดีอยู่นะครับ เราเจอกับFinal Burst แน่เลย แซนรอ โอเคเราอาจจะต้องทิ้งไว้นี้เพื่อที่จะ เก็บการ์ดไว้เล่นหน่อยนะครับ ได้เคสจั่วแล้วก็จั่วอีกใบหนึ่ง battle เลยจ้ะ 8,000 เนี่ย มีเทเล2ใบเลย heal trigger จบ turn จบ turn ทำอะไรได้วะเนี่ย โอ้เอา rear guard มากันได้ด้วย แบบเลือก rear เขา ก็คือเป็นงาน retire แบบ อ้อมๆ ride เป็น recharge ก็โทรจั่ว2ไปจั่ว1โทษ นี่ก็ต้องปล่อยนะอยากได้ dam ไหมโอกาส โอเค damage check โอ้เชื่อนุ้ย แน่นรอครับ คลีหมดแล้วคีหมดแล้วผมใส่คีมาแค่4ใบ <laughs> ผมใส่แบบค้าๆกันนะ เท่ดี เท่ดี ไลท์ยิงไก่ คอนเทเลบาจัว เอสเตรเดีย เท่ เท่ใช้ได้ คอฟูไร เกงไคโจมตี ป้องกันนะ เป็นตัวอะไรสักอย่างจำไม่ได้ เป็นตัวสไตร์กันนะ คุณแบรนด์ครับผม มีความรู้สึกว่าเรียผมจะโดนตีนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ฟูไรอยู่มันก็จะลุกได้ ไลท์ครับ ไวแมนส์บูสนะครับ มาเริ่ม Battle Phase นะครับ มีเดวลอส ทุกใบนะครับ ทุกใบเป็นเดวลอสได้ฐานะ Final Rush นะครับ ถ้า อีกฝั่งเป็นเกรด3สูงกว่าได้ Final Burst นะครับ จริง Final Rush กับ Burst ก็ไม่ต่างกันนะ ถ้าติด Final Burst ก็จะได้เทคเยอะกว่า โซทั้งแถวนี้บวก 5,000 มันได้ได้ Final Rush ยกเฉย Final Rush Final Rush ยกได้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่นะ เขาจะกดเทคจูเลียนเพื่อเอาไมนี่แน่เลย ก็แสดงว่าไม่เอา triple drive สินะ ยังไงฮะ กดเทค คอร์บาร์1 บีวัน อย่าลืมโซชาร์จอย่าลืมบาร์หนึ่งอย่า ไม่บาร์นี่ผมเสียขาดทุนนะครับ ผมต้องปล่อย กาดดีกว่า <laughs> ไม่กาดไม่ได้เมื่อกี้ เอาแวนเปิดจริงด้วย เดี๋ยวเรา triple drive สินะ อ้าวเชิญเชิญเชิญไม่ป้องกัน ยังไม่อยากลุกเลยนะ อ๋อแวนมันต้องติด Final Burst ก่อนมันถึงจะลุกได้ใช่ damage check front trigger ผมอยากได้อีกสักบาร์จังเลยอยากจั่ว ปล่อยดีกว่า <laughs> เอ้ยชิรานุย2ใบแล้วแย่แล้วผมต้อง search ก่อนแล้วไม่งั้นตาย ไม่งั้นหมดเกลี้ยง ก็โซ่ทำไมล่ะ ตัวนี้เอาตัวเองขึ้นมือ โอ้เก่งจังเลยแต่นั่นรอ โอ้มาพอดีเลยนะครับ เทอหน้าผมก็ ถ้าอย่างนี้ตัวนี้เป็น Triple Drive ผมก็จะ กาดได้ เอาเฮ้ยผิดใบ โทษ ทิ้งอะไรดีอะ จังหวะนี้ทิ้งอะไรดีอะ ทิ้งเทนเรก็ไม่น่าดีนะทิ้งเทนไคก็ไม่โอเค ทิ้งเทนเรดีกว่า <laughs> ได้ skill call ลงมาแล้วชาร์จหนึ่ง call ไหนดี call นี่แล้วกันข้างหลัง แล้วก็ Strike Generation มังกร ไอมานิงริว มากุเด้ง สไตล์ตะกิว 22K to Vanguard 22,000 ใส่ Vanguard ครับผม skill เคสบวกให้ 5,000 stride skill บวกให้ 4,000 เนาะ skill เทนเร เอากลับขึ้นมือได้ครับ ถ้าเห็นโดมิเนตตีฮิต คอเอสปาเรเดีย ให้เดี๋ยวเทคนี่ก่อน skill ของคาตารากิซุเนะครับผมทิ้งการ์ดนะครับ หาตัวชิรานุยขึ้นมือครับ ชิรานุยโอเวอร์ เดือนหน้าเราจะชี้ให้แวนเขากันนะ คอเอสปาเรเดียครับ คอเทนเลครับ skill เทนเลบัสจั่วครับ ก็จั่วครีจบกันไม่มีแล้วมั้งเนี่ยทิกเกอร์เนี่ย skill ของ มาคุเทนบุครับ ระบาด1 19 to Vanguard ครับ นี้ไม่ฮิตนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหน้าผมก็จะบวก 5,000 จาก skill แล้วก็ตัวนี้บวกตัวละ10,000นะฮะ เนื่องจาก ตี เนื่องจาก retire ด้วยลืม อันนี้ชี้ให้แล้วก็ retire ด้วยนะ ลืมบอก งั้นเป็น18,000ตีก่อนแล้วกันนะ อันนี้เห็นชี้ให้นะครับ มันบวกตัวละ5,000เนาะ ก็เห็น2ครั้งก็บวกตัวละ10,000นะฮะ เราได้เริ่มก่อนนี้เราก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ เอ๊ะผมบาสไปยังวะ น่าจะยังไม่ได้บาสนะเนี่ย มี3บาส ลืมบาส 25,000มันได้ เอ้ยผมลืมชาร์จ โอเค เมื่อ unit attack hit นะครับ skill soul charge ครับ โอเค นี่ก็4ใบแล้วนะฮะ skill ของเอสพาเรเดียแล้วก็ skill ของฟูไลครับ stand ขึ้นมาได้นะครับ เมื่อ van ตีนะ ไม่เห็นการ terminate นะครับ แต่เอสพาเรเดียลงได้เลยเนาะ ตีเลยครับ no guard triple drive second check draw trigger อันนี้เป็น36,000อันนี้เป็น33,000ข้างนี้กันจั่วเอสพาเรเดียใบโอเค ถือว่าสวย one trigger ครับ ตีต่อครับ 26,000 36,000โอเค กาดเลย แต่ข้างนี้แรงกว่านะ ไม่กาดข้างนี้หรอ แต่มันก็กาด20,000ไม่เข้านะ อาตีต่อ 43,000 ครับ over trigger นะฮะ สู้ยากนะ <laughs> ผมได้ stride ก่อนที่ฝั่งนู้นสู้ยากจัด เดือนหน้าผมจะต้อง ยังไงดีนะ โอ้ มีคนทักมาพูดนะ โอเค ผมมาแล้วติด Final Burst แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม นี่ควรปล่อยก่อนไหม ทีเราก็มี โอ้ Critical หมดเด็กแล้ว <laughs> ไม่ได้ใช้เลย Critical แต่เราก็ดันแดมได้ ถือว่าสุดยอดนะ ปล่อยกันแล้วกัน ฟูไรครับผม โอ้โอ้โอ้กดเทคกันรัวๆครับ อ้าวลุกตัวนี้เหรอทำไมถึงลุกตัวนั้นวะอ๋อตัวนี้มีเทคปะ โอเค ตัวนี้มันตัวซับใหม่นี่หว่าลืมไปเลย ก็คือ5เวฟตึงๆ เอาเอเลเมนทาเลียไปก่อนนะครับทริปเปิลไดใช่ไหมโดนซะนะครับ เพอร์เฟกการ์ด โอเคไม่มีทิกเกอร์ ส่วนหน้าโซผมจะไม่ครบ โซผมจะขาดใบหนึ่ง ไม่การนี้ไม่ดีนี่ดีกว่า ป้องกันแล้วก็ป้องกันนะครับ ต้องปิดแล้วครับเดือนหน้านะฮะ <laughs> แล้วก่อนเอสเปราเดีย ไม่ใช่ละ โอเค stand draw ครับผม โอเคทิ้งการ์ดหน้าเหมือน Vanguard นะครับ Ultimate Strike ไม่ใช่ครับ จากกังเมียวเชียนุยมุคุโร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว skill ของ Vanguard ก่อนแล้วกันถ้าตัวนั้นเข้า soul call บูสฟอร์มดอก เอา boost มาครับ โอเคแล้วก็ค่อย stride หน้าเหมือนกัน นิงจือเชียนุยมุคุโร โอเค ใช้ skill ครับ skill ของเกงไคครับ counter blast ครับเป็น 2K to Vanguard เกงไคมันบวกให้ 10,000 เลยนะครับ แล้ว เมื่อเห็น dominate โจมตีเขาปล่อยเลยเหรอฮะ กะไม่ได้เนาะ จีครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราบอก combo กันก่อนเนาะ เพราะมัน3 ใน 2 32,000ต่อใช่ไหม ผมก็จะยกอันนี้มันตีไม่ฮิตอยู่สมมติมันตีไม่ฮิตนะ มันตีไม่ฮิตแล้วมัน5 dam ผมก็ต้องคออย่างนี้นะ แล้วผมก็ต้องให้ van กด text นะครับ soul blast เพื่อชี้ให้ van เขานะครับมันก็จะเช็คได้เอ้ยชี้ให้ rear ก่อน 32,000 เหมือนเดิมกดเทคกินใครเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ให้แวนตี ก็ให้ตีตัวหลังแล้วกันตีมาเบลนะครับแล้วก็เช็ค ตีติ๊กไม่ตีติ๊กแล้วแต่ เนี่ยที่ใส่ฟอนต์มาเพราะงี้แหละครับ เพราะว่าเวลา แวนเช็คเนี่ยมันจะปัดแถวหน้าแรงมาก เห็นที่ไฮใช่ไหมบวก 15,000 ครับเห็นที่ไฮบวก 15,000 ครับ เห็นที่โซนเนี่ย2ใบเกรสบวก10,000แถวหน้าครับ มันก็ปัดไป 20,000 เลยนะ ถ้าสมมติเช็คฟอนต์ นะฮะ ก็ตีปกตินะครับ เพราะเอสพาราเดียเป็นยืน 13,000 นะครับ ดังนั้นเราจะเอา Burning Fail เนี่ยตีแล้วก็ยัดนะครับ บวก2,000ให้เอสพาราเดียนะครับ นี้อาจจะบูตตีไปเลยก็ได้นะ เพื่อหวังผลว่ามันตี 58,000 ไม่ก็ ค่อยก็ได้นะเอา 35,000 ตีก่อน แล้วก็ให้ มุกโรโจมตีนะบูตด้วยกิ่งไทยนะครับ สกิลของมุก ฟูไลกับ เอสพาราเดียที่กดไปเมื่อกี้มันก็จะลุกได้นะครับ จากสกิลของมัน มันก็จะ แรงใช้ได้นะครับ พอข้างหนึ่ง 45,000 ข้างหนึ่ง 35,000 มีข้างหลัง 23,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไร 58,000 triple drive เซ็กไค เซเกียเปล่าวะใช่ไหม เราไม่มี trigger แล้วพอเราได้ front เพราะว่าพอเช็คให้มันเราก็เช็คได้ถึง5ได้ 45,000 58,000 ก็ยังไงก็ตายนะตุยแน่นอนทำไม่ได้นะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบายครับผม